พี่น้องมาเบิ่งป่าตำแย เอ้ย ป่าตำแยฝรั่ง งามคักงามแน่ เป็นป่าลัดฟาดไปเลยเด้พี่น้องพุ้นน่ะ ลมแฮงแฮง หลายคักตำแย โอ้ย บ่ได้เอาถุงมือมานำ บ่ได้เอาถุงมือมานำก็บ่ได้เก็บแล้ว บ่ได้คิดว่าสิมาเห็นตำแยหลายปานนี้เนาะ เบิ่งแหน่ โอ้ย หลายคักพี่น้อง มาย่างอันนี้กัน ว่าสิมาเบิ่งแกะนะ มาพ้อตำแยหลายคัก เบิ่งแหน่ เป็นป่าเป็นพืชไปเลย ตกลงไปนี่คือสิแสบ ปวดแสบปวดร้อนเนาะ เบิ่งเถอะพี่น้อง แม่นหมดเด้ทั้งหญ้า โอ้ย หลายคักเบิ่งแหน่ คันมีถุงมือมานำนี่สิเก็บเลยเด้นี่ เขาเจ้าไปเฮ็ดอัน คนที่นี่เขาเจ้าไปเฮ็ดอันซุปนะ เขาเอิ้น soppa อุ้ย หลายคัก เบิ่งแหน่ โอ้ย แม่นหมดเด้พี่น้อง ตำแย ตำแยฝรั่ง ตำแยป่า พู้น พู้นไกลๆ นั่นก็แม่น แม่นหมดเด้นั่นน่ะ เขียวๆ น่ะ เทิงหญ้าขึ้นไปแม่นหมดเลย มันหลายคัก ถ้าเอาถุงมือมานี่ สิเก็บยังจัก 10 กว่ายอด ไปลวกกิน อันนี้บ่ได้เอาถุงมือมาเก็บบ่ได้ ตอดนี่ โอ้ย โป งามอีหลีพี่น้อง เบิ่งแหน่ มันจะได้ไปงามแท้ล่ะหึ หลายคัก ว่าสิมาเบิ่งแกะนะ แกะมื้อนี้บ่ได้ออกจากคอกมา นี่สถานที่ สิพากันมาย่างเบิ่งแกะนะพี่น้อง งามๆ ดอก สิมาเบิ่งแกะ ดันมาพ้อตำแย นี่ หลายคักเบิ่งแหน่ เอ้ย ข่อยสะออน มันกินได้เนาะ แต่ว่ามันต้องคัน เฮาต้องมีถุงมือเวลาเก็บ นี่บ่อนแกะอยู่ มื้อนี้บ่มีแกะออกมาจักโตเลย บ่เห็นเลย อากาศดีพี่น้อง ว่าสิย่างมาเบิ่งแกะ ลมก็ลมดีดีพี่น้อง สิถ่ายย้อนแสงให้เบิ่ง ย้อนคุณชายยืน ย่างเบิ่งป่าเบิ่งหยังไปเนาะ บ่มีแกะพี่น้องเอ้ย นี่ดอกอันนี้ก็งามงามดอกนี่ ข้างป่า หอมหอม กลิ่นหอมหอม จักกะดอกอีหยังบ่ฮู้ดอก แต่ดอกอะไรไม่รู้เลย โอ้ย ทางนี้ก็มีพี่น้อง ตำแยป่าก็ได้ คือพี่น้องพ้อบักต้นบักฮาลอน ต้นฮาลอนเบิ่งแหน่ นี่ Anders, är det hallon här? อ๋อ บักฮาลอนพี่น้อง มันกำลังเป็นหน่วยน้อยๆ อยู่นี่ นี่เห็นบ่ ฮาลอน ฮาลอน นี่ พ้อต้นบักฮาลอนพอดี อยู่ในดงตำแยป่า ผู้ใดล่ะสิมากล้าเก็บ โอเคเนาะจ้าพี่น้องเนาะ แค่นี้เนาะจ้าเนาะ